ทย์เพิ่นมาสิมาซักยาน้องตู่เด้อนี่เด้อนี่
ลงมาได้ไหมแหละ
เออ
ลงได้บ่ เจ็บคอ
เพิ่นเจ็บคอเจ็บคอแห้งบัดนี้เลยเพิ่นไข้ได้สี่มื้อแล้วกินยาก็บ่ลงแล้วก็เลย
กินยาก็บ่ลง
ให้แพทย์เพิ่นมาซักยาให้พี่น้องเอ้ยเด้แพทย์ก็กำลังหายา เด้น้องตู่ก็กำลังนั่งอยู่นี่เพิ่นเมื่อยหลายแล้วเพิ่นบ่ได้กินข้าวบ่กินน้ำหลายมื้อแล้วกินหาก็เริ่มกินมานี่แต่ว่ากินบ่ได้หลายเพิ่นเจ็บคอ เพิ่นก็ไอกลางคืนก็
ไม่นอน
เที่ยวรับเที่ยวตื่นนะว่าแล้วมันตื่นหลายกว่ารับเพิ่นละเมื่อย
บ่นอน
ไม่คิดว่าแกกู
บ่แตกบ่แตกเอ้าบัดนี้ซอยกันเด้อพี่น้องทั้งแพทย์ทั้งหมอทั้งแม่
เอา
เก่าเนี่ยพอวงบ่อยู่เด้
ได้บ่
ได้ดิ
โอ้โหไอ้นอนลง
โอ้ยนอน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 
โอ้ย
อ่ะ
เอาบอลนะ
เบิ่งเบิ่ง
ฟักเอง
มาปรุงยาก่อน
เอาบอล
ปรุงยาก่อนอ่ะอันนี้นี่เอาลงตู้ซักยาได้บ่นี่พี่น้องเอ้ย
เห็นมันมือแค่แล้วก็พอเลย ใส่หลอกใส่แหลกเจ้าบัดอยู่บ่ได้เป็น
เอา
เออ
เอา
เออ
เป็น
คือกะหมอหมอนี่ก็ซักอีกนะอ้าหมอเพื่อเต้ซักเธอเดียวก็ดีเลยได้เต้
มันก็ซักเลย
กักเลย
เด้อันนี้ก็จะซักไปอันนี้ก็เด็กเบิ่งแน่นี่
อุ้ยสดแดงเหมือนทวน
ทบแรงทวนทวนทิ้งห้อนทวนทวนทวนอยู่จังหวะ พ่อก็ยังเกิดอยู่โอ้ยว่าอันนั้นสิ่งมาสิบอกเลยแล้วนี่
กูบอกจะเก่า
พอบอกไปเศร้าคนน่ะ ซักให้น้องตู้แน่ ไอ้เต้บริซักแล้วเจ้าดีแล้ว นี่แต่ไอ้เต้ยนี่แหละนี่จุบเลยแล้วเนี่ยเต้ย
ต้องเข็มได้เข็มเนี่ย
เข็มเดียว
เข็มเดียวใส่กัน เข้าไปหลักเก่าคน
นั่นก็ควร นั่นก็ควรมันไปแล้ว
เอาถูกก็อันนี้เด้ไอของของแห้ง เขายังไปรักเก่าอยู่
ใส่ใส่เขาว่าว่า
บอก
สิยาหรือบ่ว่าคือ
คือว่าเขาเจ้าให้ปัวเอง
บอก
บ่แบบว่ายานในการ อัดตู้บ่เบิ่งเบิ่ง บ่สิ่งจะไปอัดตู้บ่
เอาเดี๋ยวมาแล้วก็กิน กิน แล้วก็เอาข่าวลงไป แล้วก็
บ่นั่นรถจักรจีน
เออ
<laughs> รถจักรจีนแล้วก็บ่ได้อันนั้นแหละ โอ้ยเขาสิหลับว่ะ
ชักลงไป
สักแล้วให้ป้ามาก่อน
ไม่มีบอก
เปิดกดให้เจ้าเบิ่ง
แม่ลงโต๊ะกับข้าวเนาะป้าว่านั่นเลยแต่คนอยากมาเที่ยวก็บุญ
เปิดไป ว่าวิ่ง
มา
เลยเหรอเนาะ
ฮะเออมาไว้
อืมแซ่บ
อืม
เออเออเออ
เปิดก้นเปิดดาก
เออก็เป็นอย่าง
ออก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซักแล้วพี่น้องเอ้ย น้องตู่เป็นอะไรบ่ได้เจ็บตี เจ้าไหนก็เช้าเจ้าไหนก็เช้าลูก เด้ดีมาแรงบ่ได้หายจากบาทปึ้งแน่ดีแล้ว ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ ดีแล้ววันนี้ โอ้ย มาวันนี้ ปรุงปรุงปรุง
พัดบ่
บ่ผัดเอาทั้งหมอนี่ซักเลยนี่
กุ้งพัดบ้า
เออไปกระปุงเลยจ้ะปรุงแล้ว
มัน
เด้เร็วเด้เร็วเด้เร็วเด้อันแต่ใช้ใช้ขี้เกียจอยู่ใส่ลูกโอ้ขี้เกียจเลยเจะน่ะจี๊ดเลยจะน่ะจี๊ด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  เออนี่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 
เต้มาจับขาอันมือน้องไว้ลูกไว้พอพอ
เต้เต้มาจับมือใส่
พัดบ้าลูก
ยืนวะยืนวะ
เออ
เออเออเออ
ป้าก่อนโทรศัพท์มาป้า
ไปไปโทรศัพท์
ป้าจะได้กับป้ามาไว้ไว้ มาจับ จับมือก่อน
จับมือ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเสียงขอคอยนี่นี่
เออ เออเออเออ
จองไว้เออจองไว้เด้อ
เออเออเออ
เบิ้ง เออวันนี้แหละ
เออ
แน่แน่เออแน่แน่เออ
เออนั่นนี่
จับมือจับมือแน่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  อะไรอะไรอะไร
เออแล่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 
หมดครบหมดครบ
เข้ามาเข้า
ผักที่เป็นค่ะ
เออผัก
แล้วเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เอาเงินให้แล้วเท่าไหร่ของแก้ว
จัง
เดือนหนึ่ง
ให้แล้ว มันให้แล้ว
ไม่อยู่
ยัง
ให้ในแสนเก้านี่เท่าไหร่ตื่มเท่าไหร่
ตื่มอีก สิบห้าพันของของเตยค่ะสามสิบห้า
อืม อืม ใช้ใช้อันในโทรศัพท์เจ้าอยู่ใช้
นี่คือบ้าคือบ้า
อืม
นี่คือบ้า
อย่างนี้
เออ
คือเธอเต้ มามือเดียวก็ดีเลยปุ๊บเลย
เออมันขายแห้งได้บ่
อ่าอันนี้คือคือเธอนั่นนี่แหละ
มันสีแดงเป็นแสง
ศพแดงแป่งๆนี่ค่ะ บ่ทันได้
เอาบายก็บ่ได้มันจะย่านแล้ว
<laughs> บ่ได้ บ่ได้
บายนี่กว่า
ใช้เงินเจ้าเตะดู
บ้า
ใบหยัง
บ้า
ใช้ใบน้อย
ไปไปเลย
บ่จักแหล้วนี่บ่
ไม่เกี่ยวรักบ้าเลยปะ
อาหารระบาด
นี่
โอ้ยพอ ไปแล้ว
ไอเนาะยาดีไอให้กินน้ำมีอยู่บ่ยาดีไอดีไอ
ปวดมึงรู้ฮะแถวน่ะ
อันนี้ได้เหรอยาดี
กินมือกันเอา
เดียว อันนี้ได้นี่
เบิ่นจังเอาเบิ่นจังเอา
กิน
เออ
ยังสิบห้าพันแม่นบ่ดีอายเขาว่าดีที่สุดได้นี่ฮะ
นี่ เออดีสุดตัวนี้ยาดีกินโลดเป็นหยังให้มันกินโลด
อ่ะ
มันกินอยู่บ่แหละ
กิน ยาหันสมานั่นซื้อมาตัวนี้ไปถึกเอามาซื้อมาเอามาอยู่ให้ดีค่ะจะเบิ้ง
เอ้ยน่ะ
แพงเลยยาเด็กน้อย
กิน
อ้าวแพง
กิน
เมื่อในท้อง
อันนี้ประมาณสามสิบคุณบ่อันนี้
กินยาในของกูบ่มึงไม่รอด
อันนี้สามสิบคุณได้ได้ยิน
ฮะ
ยาในของกูบ่มึงไม่รอดหมดกู
ยาไทยฮะ
อืมยาในท้องเพิ่นมันร้อยเม็ดแล้วบ่เพิ่นว่า
เพราะว่ากินทุกมื้อเลย
กินคู่มื้อได้สี่มื้อมื้อนี้
กูขาด
เช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลง
สี่หรือห้าบ่ตัวมัน
เอามือ
ห้ามื้อมื้อนี้
กินน้ำอุ่นน้ำแน่
มือกูขาด
ต้มน้ำขิงให้เพิ่นกินน้ำแน่
หมักนาว
อมยาอมยา
โอ้ยเดี๋ยว
เอาดีได้ขึ้น
ยาอมมาบ่เว้ายาอมอันนี้ยาอีสังอันนี้ของเด็กน้อยว่า
ตัดเสื้อ
ว่าดีกว่าหมู่นี่
ตัดเสื้อดีไอยังตัวปัวปอดดีไอลาย
อืมสิแม่นสิแม่น
บอกเพิ่นให้กินก็ได้
สาธุขอให้ดีเนี่ย ผู้ใหญ่กินก็ได้บ่
ไม่เลย บ่เด้อมันไปลงจะไปกินยาเม็ดขนาดกินยาเม็ดยังบ่ลงเนาะ
<laughs> นางตู่ว่าสิกินน้ำว่ะว่าว่ายาดีที่สุดได้นี่ว่าว่าสิกินน้ำ <laughs> เพิ่นตูมตูมตูมอยู่
ของบริษัทดี จุกเจอลิ้นเฮ้ย
อืม
มือเก็บไปแกะ
แบบมันบ่เคยเจ็บจักเทื่อเด้หมอ
โอ้ ยเกลียดเลย
เออแต่หมอนี่เคยแล้ว ไอ้กล้ากล้าที่เนาะ
มันเครียดเลย
หมอเครียด
อืม
<laughs> เป็นได้บ่ได้เจ็บแล้วบ่ซักยานี่
อืม เดี๋ยวจะกัน
เออบ่เจ็บดอกเนาะไข้เนาะอ่า
ใครเลยเนาะ ดีแล้ว
ดีแล้วแมลงดิ
หมอเบา
เออ อ่าค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้น้องตู่พะวงขอลาไปก่อนเด้อ ขอบใจหลายๆสบายดีคือว่ามีอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อ
เป็นกำลังใจให้เศร้าไวๆ
อืมเป็นกำลังใจให้น้องตู่หน่อยเด้อเช้าบายบายเด้อเดี๋ยวแพทย์ก็ว่าว่าเช้าบายบายเด้ออ่ะขอบใจหลายๆบ๊ายบาย